ซึ่งดูนะครับผม ก็จะเป็น เบอร์กินเนาะนะแต่อันนี้เป็นเบอร์กินกลายเนาะนะครับซึ่งค่อนข้างที่จะหายากเหมือนกัน สวยมากนะครับผมดู สวยมาก ไอตัวนี้ออกเข้มออกดำเลยหนุ่มเกษตรว่าสวยเนาะเพราะว่า เนื้อตัวนะครับ อ่าตัวจริงๆของเบอร์กินเขาจะมีนะครับเส้นเป็นเส้น เส้น สวยนะครับแล้วมาตัดมาตัดด้วยใบเข้มๆคล้ายๆอ่า Red Congo เนี่ยมันจะคล้ายๆไอ้ตัวนี้นะครับผม ซึ่งน่าจะเขาน่าจะผสมกันเนาะเห็นไหมไอ้พวกลำต้นนะครับเนี่ยพวกลำต้นลำอะไร คล้ายๆกัน เนี่ยตัวนี้ก็จะ เป็นไม้ที่ขายดีนะครับผม ราคาเท่าไหร่นะหกพันวอน ใช่ไหมน้องแมม เป็นเงินไทยเท่าไหร่
สามประมาณร้อยห้าสิบบาท
นะครับต่อกระถางหนึ่งนะครับร้อย ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบประมาณนี้เนาะ เนี่ยหนูอันนี้หนูเกษตรจะเก็บตัวนี้ไว้นะครับไม่เป็นแม่พันธุ์เนาะ ซึ่งสวยมาก เนี่ยหาหายากนะครับค่อนข้างที่หายากมาก หายาก ไม่มีเลยนะครับผมจะไม่มีไอตัวไหนกลายเนาะ ไอตัวที่กลายก็หายากมาก อันนี้ก็จะมีอยู่นิดๆหน่อยๆ ไอตัวนี้ก็นิดๆหน่อยๆเดี๋ยวจะพาไปดู
사장 님 사무실로 와주세요. 퇴근합시 다.
ถึงเวลาเลิกงานแล้ว แป๊บนึง กระถางละร้อยหกสิบบาทนะครับผม เนี่ยเพราะพัฒนา ขึ้นเอง นะครับเนี่ยเกาหลีเขาเก่งมากเลย นะครับไม้สวยๆ อันนี้ก็จะเก็บไว้เป็น ไว้ดูแล้วกัน วันนี้หนักมากนะครับผมมาเพียบเลยเดี๋ยววันนี้จะพามาดู เล็กเล็กไซส์แล้วเนี่ย โอ้วันนี้ฝ่ายการตลาดนะครับแข็งแรงมากเลย เดี๋ยวจะพามาดูอ่าเบอร์กินนะครับผมที่ว่ามันกลายเนาะหนุ่มเกษตรจะพามาดูนะครับสวยขนาดไหนนะครับคล้ายๆผสมอ่า Red Congo ด้วยเนาะนะครับเบอร์กินสวยมากนะครับผมวันนี้ต้นไม้มานะครับมาเยอะมากนะครับเป็นวันประจำวันอังคารเนาะอาทิตย์ละ สองสาม ครั้งเนาะ เดี๋ยวจะพามาดูไม้ที่ เขา ประเทศเขาได้เพาะขยายเองนะครับผม วันนี้มาเยอะมากนะครับสวยๆทั้งนั้นเลย นะครับอย่าลืมนะครับอย่าเพิ่งกดข้ามไปนะครับผมดูไม้ที่สวยกันเนาะ นะครับผม ไม้ดอกไม้ประดับนะครับมีแทบทุกชนิดเนาะนะครับพอๆกับตลาดพระเงิน บางใหญ่นะครับผม สวนรวมไม้ประดับนะครับตลาดต้นไม้ในเกาหลีใต้เนาะ นะครับ ตอนนี้เนี่ยโอ้โห เยอะมากนะครับผมเยอะจริงๆนะครับลูกค้าก็เยอะมาก แล้วต้นไม้นะครับมาอาทิตย์ละสามครั้งนะครับก็รถหกล้อนะครับ สามสี่คันนะครับมาแต่ละครั้งเนาะนะครับเนี่ยดู ดูภาพรวมนะครับผมเยอะมาก ลูกค้าก็เยอะ ตรงนี้นะครับเยอะมากนะครับผม ไม้ นี่แหละให้ พี่เพื่อนนะครับได้ดูนะครับไม้ที่ ประเทศเกาหลีนะครับทุกวันนี้เขาไม่ต้องไปง้อจากต่างประเทศเนาะนะครับพวกไม้กระถางประเภทนี้นะครับผมว่าจะเป็นพวกเฟิร์นพวกอะไรนะครับผม เขาก็จะ เพาะขยายพัฒนาที่นี่นะครับผม เนี่ยถือว่าเก่งมากนะครับผมเนี่ยไม้ก็คืออุณหภูมินะครับถึงอากาศบ้านเขาจะหนาวเย็นนะครับถึงเวลาถึงเวลาร้อนก็ร้อนแบบไหม้เลยนะแดดจัดเลย นะครับแต่เขามี เขานะครับที่สามารถปรับอุณหภูมินะครับผม ปรับอุณหภูมิได้แล้วก็ต้นไม้น่ะสวยงามมากเลยเขาเลี้ยงไม้สวยจริงๆ นะครับไม่มีตำหนิเลยนะไม้เขา นะครับไม้สมบูรณ์มากอย่างอินเดีย เบอร์กินนะครับไม้ชนิดต่างๆเนี่ยอย่างพวก คล้ายๆตระกูลกล้วยไม้นะครับผม ก็จะ อ่าพวก อะไรนะคล้านะครับแทบทุกชนิดเลย นะครับเขาจะเพาะพัฒนาที่นี่นะครับถือว่า สุดยอดมากนะครับประเทศนี้ถือว่าสุดยอดจริงๆ เดี๋ยวจะพาไปดูเบอร์กินนะนะครับที่ว่ากลายนะครับสวยงาม ติดป้ายราคานะครับส่วนลดนะ จากมัน ต้นสนนะครับผมจาก สามร้อยกว่าบาทเนาะเหลืออยู่ เอ่อร้อยสองร้อยนะครับผมน่าจะได้นะสองร้อยสองร้อยต้นนิดๆนะครับ ดูเบอร์กิน น่าจะหกพันใช่ไหม
หกพันหกพัน
เออยุทธนนท์ สวยมากนะครับผม งานกระถางแขวนของเรา ราคาอยู่ที่ หกร้อยนะครับ ต่อกระถางเนาะกระถางใหญ่ๆนะครับ กระถางละหกร้อย อันนี้เพาะขยายเองนะครับ ที่สวนเกาหลีนะครับเขา พัฒนานะครับ ผมสวยมากจริงๆนะครับ ที่ไทยนะครับ อาจจะเห็นน้อย สวยสวยสวย เป็นกระถางแขวนโชว์ อย่างอโกนิมานะครับผม ที่สวน นะครับเขาก็จะมีการขยายพันธุ์ นะครับ ขยายที่เกาหลีนะครับผม จะมีสวนขยายต่างหากเนาะนะครับ ทางเราก็ได้รับมานะครับผม ได้รับมาจำหน่ายนะครับ ขายดีมากนะครับอโกนิมา สวยสมบูรณ์นะครับ การดูแลต้นไม้สวยมาก ไม่ว่าจะเป็นคล้า
아, 너무 편이다. 오, 너무 이쁘다.
ที่ไว้แทบไม่มีเนาะนะครับผมเราก็จะเอาไว้ชั้นบนนะครับ ด้านบนสุดนะครับ ด้านล่างก็ไม่ค่อยที่ที่จะได้รับแสงแดดเท่าไหร่เนาะ
아, 너무
นะครับ เพราะว่าพื้นที่เราไม่มีนะครับผม
확
พวกประเภทคล้านะครับ สวยมากๆเลยนะครับ สวยมากเลยนะครับ ไม่มีใบเสียเลยนะครับผมใบสมบูรณ์ นะครับ เพราะว่าการจัดการนะครับ แล้วก็ สวนที่เขาพัฒนาเนาะที่เขา เลี้ยงนะครับผมเราจะมีอุณหภูมิเนาะนะครับ ไม้แต่ละชนิดเนี่ย ก็เลยออกมาได้สวยเนาะ เนี่ยดูคล้านะครับผม ไม่มีใบไม่มีใบ ตำหนิเลยไม่มีเลยนะครับผม แล้วราคาก็กระถางละสามร้อยนะครับผมสามร้อย สามร้อยนิดๆเนาะ เนี่ยสวยๆนะครับ ความสูงห้าสิบหกสิบเซนติเมตรประมาณนี้ บอนไซเราก็มีนะครับผม ประมาณนี้ ดัดได้สวยเหมือนกัน มีดอกด้วย ลูพิเลีย นะครับ สวยมากเลยนะครับ หกร้อยนะครับหกร้อยกว่าบาท นะครับสองหมื่นห้าพันวอน สวยๆนะครับผม สวยมากนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆแบบไอ้พวกประเภทตระกูล คล้ายๆแบบ ก้ามปูหลุดเนาะนะครับ คล้ายๆกัน นี่การขยายพันธุ์ก็จะง่ายนะครับผม ถ้าเรา หาที่ ประดับแบบสวยๆเนาะ เอาเอาแบบกระถางกระถางครับ ให้สวยๆกว่านี้นะนะครับ อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับผม สวยมากเลย ส้มเคลื่อนที่ โอ้ย เกาะ
เดี๋ยว
อ่ะ
หมุนกัน
อ่ะ <laughs> จะเอาไปไว้ห้องเอ่อเฮาเฮาใหม่นะครับผม เอาไว้ให้ลูกค้าได้ถ่ายรูปเนาะนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าไงส้มส้มเลยนะ พี่เล็ก เออส้ม นะครับสำหรับคลิปนี้เนาะเอาไว้นะครับเพียงแค่นี้ก่อนแล้วคลิปหน้าจะเจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ